ในกาลครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เข้าไปประทับ นั่งขัดสมาธิยังร่มไม้จิก อันมีนามว่ามุจลินท์ ตั้งอยู่ในทิศบุรพา หรือทิศอัคเนย์แห่งไม้มหาโพธิ์ เสวยวิมุตติสุข อยู่ณสถานที่นั้นเป็นเวลา7 วัน เวลานั้นได้เกิดฝนตกพรำตลอดทั้ง7 วัน พญานาคอันมีนามว่ามุจลินท์นาคราชที่ได้อาศัยอยู่ที่สระโบกขรณีนั้น มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า จึงได้ขึ้นมาจากสระโบกขรณี แล้วเข้าไปขนดขดกาย ล้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้7 รอบ พร้อมทั้งแผ่พังพานอันใหญ่ ชูขึ้นเหนือพระเศียรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมิให้ลมและฝนนั้น ถูกต้องพระวรกายพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเวลาผ่านไป7 วัน ฝนได้หายขาด องค์พญามุจลินท์นาคราชจึงได้คลายขนดลง แล้วจำแนงกายเป็นมานพหนุ่ม ทำการถวายอัญชุลีต่อหน้าพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงเปล่งอุทานวาจาว่า ความสงัดเป็นสุขสำหรับบุคคล ผู้มีธรรมอันเห็นแล้วยินดีอยู่ในที่สงัด รู้เห็นตามความเป็นจริง ความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย และความปราศจากความกำหนัด คือความล่วงกามทั้งหลายเสีย ได้ด้วยประการทั้งปวง เป็นสุขในโลก คือความถือตัว ออกให้หมดไปเป็นสุขอย่างยิ่ง พญามุจลินท์ ได้ทรงถือครองพรหมจรรย์ บำเพ็ญพรต ทรงหลุดพ้นภูมินาคะหรือภูมิเดรัจฉาน ได้จุติเป็นเทพนาคราชชั้นพรหม และด้วยอานิสงส์ ที่มีมาอยู่ก่อนแล้วทรงบรรลุเป็นพระอนาคามีอยู่ในชั้นพรหมนั้นสืบมา